วันนี้เรามาทำไก่ใต้น้ำกัน เริ่มจากนำไก่บ้านหรือว่าไก่เหนียว มาขยำด้วยเกลือแล้วล้างให้สะอาดประมาณสัก สองสาม รอบ แล้วพักสะเด็ดน้ำไว้ ต่อไปมาโขลกเครื่องสมุนไพรก็จะมีตะไคร้ ข่า พริกจินดาแห้งและพริกจินดาสด หอมแดง กระเทียมจีน ขมิ้น แล้วโขลกทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดพอประมาณ แล้วนำไปคลุกเคล้ากับไก่ที่เตรียมไว้ ปรุงรสด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำล้างครกนิดหน่อยค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วนำขึ้นตั้งเตา
กัน
นำกะละมังที่ใส่น้ำปิดทับไว้ให้สนิท นึ่งรอบแรก ยี่สิบห้า นาที ครบ ยี่สิบห้า นาทียกกระมังน้ำออก แล้วคนไก่ให้เข้ากัน แล้วปิดด้วยกระมังน้ำอีกครั้งหนึ่ง นึ่งรอบสองอีก ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบห้า นาทีเปิดออกมาเติมผักก็จะมีหอมซอย เอ่อ ใบมะกรูดฉีกและพริกลูกโดดนะคะ ใส่มากน้อยตามชอบ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ปิดเตายกลงจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ